สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โอ้ยคิดฮอดหมู่คิดฮอดพวกคิดฮอดตำส้มคิดฮอดก็ได้กินอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าก็ต้องซื้อกินเนาะค่ะเนาะบ่ได้เฮ็ดกิน อันนี้ ผู้ใดมีสาดมีเสื่อกับปูสาดปูเสื่อนอนเบิงนอนอัน นอนเบิงหลุดเด้อค่ะ <laughs> มื้อนี้สิเว้าจักหน้อยนึงที่ว่าห่างหายไปร่วมเดือนสองเดือน แล้วก็บ่ได้มาทักทายบ่ได้ไปเยี่ยมไปเยียนเพื่อนๆต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี หลาย ๆ ที่ยังติดตามยังเป็นกำลังใจให้นับอยู่กับปัญหาปัญหาก็คือเรื่องของเรื่องนับกับ บ่บ่ว่างที่ว่าแฟนนับแบบว่าเพิ่นจะไปเฮ็ดงานประเทศจีนแล้วก็เดินเรื่องเดินอีหยังเนาะค่ะเนาะ แล้ววีซ่าต้องไปตรวจโควิดนู่นนี่นั่นก็เลยยุ่งอยู่ค่ะ ช่วงเดือนสองเดือนนับก็เลยบ่มีเวลาได้เฮ็ดคลิปย้ายบ้านย้ายอีหยังนำกะกะคือจังตั้งแต่ต้นย้อนกลับไปที่นับเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะว่า เอ่อแฟนนับหมดสัญญางานกับโรงเรียนอยู่พัทยาเนาะค่ะเนาะคือบ้านเก่าที่นับเคยอยู่นะคะมันเป็นบ้านพักของโรงเรียนเนาะค่ะเนาะ อ่าย้อนกลับไปก็คือว่าแฟนนับหมดหมดสัญญางานกับโรงเรียนแล้วเนาะค่ะเนาะก็เลยต้องย้ายออกมาเนาะค่ะเนาะ บ่เป็นบ้านเจ้าของเนาะค่ะเนาะบ้านพักโรงเรียนอยู่บ่ได้แล้วนับก็กลับมาอยู่คอนโดค่ะพี่น้องอยู่คอนโดห้องน้อยๆนี่ค่ะ <laughs> มองมองเฮ็ดครัวมองกินมองนอนอยู่นำกันแฮงง่ายค่ะบัดทีนี้แฮงง่ายเพราะว่า ตอนไปอยู่บ้านพักในโรงเรียนโอ้ขี้คร้านเฮ็ดเวียกพี่น้อง <laughs> นี่นี่ก็สิเป็นคลิปแรกเพราะว่าแฟนนับเดินทางไป อ่าประเทศจีนตั้งแต่คืนวันที่สองเนาะค่ะเนาะก็สิไปกักตัวอยู่ประเทศอ่าจีน อ่ารวมเบ็ดเสร็จแล้วอ่าเดินทางไปอหย่างเชียงตูติค่ะก่อนกักตัวสองอาทิตย์หลังจากกักตัวอยู่เชียงตู สองอาทิตย์แล้วเราก็สิได้ย้ายไปเชียงไฮ้อีกสองอาทิตย์เนาะค่ะ ยากค่ะอ่าบ่แม่นว่าไปง่ายๆเนาะค่ะเนาะขนาดแฟนนับนี่คือว่า อ่าทางโรงเรียนเนาะค่ะของประเทศจีนโรงเรียนอ่าที่ว่าอ่าเราเราติดไปเฮ็ดงานค่ะคือว่ารับรองการันตีเป็นคนเดินเรื่องอย่างให้ให้เป็นคนเดินเรื่องให้แฟนเนาะยังไปยากต้องเดินเรื่องตั้งห้าเดือนค่ะอ่าแฟนนับนี่คือว่าสมมติว่าทางทางต้นสังกัดทางที่เฮ็ดงานเพิ่นน่ะต้องการเอ่อเอกสารที่อย่างแฟนนับมีหน้าที่ส่งเอกสารป้อนเอกสารให้อย่างเดียว ป้อนเอกสารให้ค่ะก็ยังยากเนาะค่ะซั่วสิได้ไปซั่วสิแล้วค่าตั๋วก็แพงแพงแต่ตรงนั้นเนาะบ่เป็นหยังหรอกค่ะเพราะว่าทางโรงเรียนอ่าจ่ายให้หมดบุ๊กให้หมดอีหยังเนาะแต่ว่ามันก็เป็นอย่างที่ว่าบ่น่าเชื่อว่า เอ่อเหตุการณ์ช่วงนี้มันสิไปยากเนาะค่ะเนาะไปเฮ็ดงานมันมันไปยากก็ไปเที่ยวเนาะค่ะแต่ว่าไปเที่ยวเขาก็ยังบ่ทันได้เปิดประเทศหรอกค่ะ ยังบ่ทันได้เปิดประเทศถ้าเขาเปิดประเทศแล้วนับจังสิไปนำได้เนาะค่ะเนาะคือบอกไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวสิสงสัยว่าเอ้านับคือบ่ไปนำนับไปบ่ทันได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่านับอ่า ยังไม่ได้จดทะเบียนกับแฟนไปบ่ได้ถ้าจดทะเบียนกับแฟนนั่นก็คือว่า ไปได้อยู่ อ่าไปได้อยู่แฟนการันตีแล้วก็เดินเรื่องเดินหยังแบบว่าไปเที่ยวผู้ติดตามอย่างประมาณนั้นแต่ยังบ่จดทะเบียนมันไปบ่ได้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ต้องรอแบบว่า เขาเปิดให้นักท่องเที่ยวเขาไปแค่นั้นค่ะจังสิไปได้เนาะนับก็เลยได้อยู่อยู่กรุงเทพอยู่บ้านอยู่กลับมาอยู่คอนโดคอนโดกะเป็นคอนโดที่ว่าอัน เรานั่นแหละค่ะซื้อไปให้ <laughs> นับกะสิมีนับกะสิอันนี้ก็สิเป็นคลิปแรก ของของของอันที่นับห้องที่นับง่ายเขามาอยู่ใหม่เป็น คลิปแรกแล้วก็สถานที่แรกที่นับเฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะ อันบ่มีหยังเว้าแล้วค่ะบอกเพื่อนๆหมดแล้วแล้วก็สิอธิบายว่าขอโทษขออภัยหลายๆที่ว่ายุ่งแล้วก็บ่ได้กลับไปหาเพื่อนๆในช่วงเดือนสองเดือนเนาะค่ะตอนนี้นับก็สิกลับมาคือเก่าแล้วค่ะเพราะว่า ว่างแล้วแต่ก็สิเฮ็ดคลิปสลับกันไปอหย่างไปแต่ส่วนมากก็สิตอนนี้ก็สิเป็นรายการกินแหละค่ะตอนเนี้ยเพราะว่าก็สิบ่ได้เป็นรายการเที่ยวคือจังตอนแฟนอยู่แล้วเนาะเพราะว่าตอนเพิ่นอยู่เพิ่นก็ไป หม่องนั่นหม่องนี่พาไปนอนนั่นนี่อหย่างซี่เนาะเพราะว่าห้องนี่มัน นอนบ่ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันสามคนก็เลยต้องพากันตลอดตลอดไปนอนตามโรงแรมเพราะว่ามีลูกชายเพิ่นอหย่างเพิ่นนำเนาะ อัน สิไปนอนอยู่นำกันนั่น สามคนอีหยังเสียเฮาบ่มีปัญหาดอกค่ะเฮาอยู่ได้อยู่บ่ได้ยากแต่ว่าอันบ้านเพิ่นเนาะนับก็บ่รู้ดอกค่ะว่าว่าสามีคนอื่นหรือบ้านคนอื่นสิเป็นจังไดแต่ว่าบ้านนับนี่คือว่า เพิ่นว่ามันบ่ส่วนตัวมันบ่ส่วนตัวแบบว่าสิมาอยู่นำกันนอนอยู่ห้องเดียวกันสามคนอีหยังซี้นะมันบ่ส่วนตัวว่าซั่นว่าเออเพิ่นก็เลยอยู่บ่ได้เพิ่นก็คือ ประเพณีบ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็สิบ่คือบ้านเฮาบ้านเฮานี่สี่ห้าคนมาโลดค่ะปูเสื้อปูสาดนอนกองกันเอเล่ <laughs> จังจังโชฟ้าอีหยังจังซี่ค่ะก็สิปูเสื้อปูสาดนอนกองกันเอเล่อยู่ค่ะ มันบ่ได้ยากแต่บ้านเขาสิมานอนกองกันเอเล่คือบ้านเฮาบ่ได้บ้านเฮาอันญาติพี่น้องมาหามาเยี่ยมกันนอนกองกัน อ่า สี่คนห้าคนเป็นสิบคนม่วนเนาะค่ะเนาะมักแต่ว่าบ้านเพิ่นบ่ได้เป็นแบบนั้นเอ้า เว้าหลายค่ะหิวหิวแล้วแต่ก็อยากเว้าให้เพื่อนๆฟังเนาะค่ะว่า มันเป็นจังใดจังใดอีหยังแต่มากินกันเลยค่ะมา ตำซั่วค่ะมื้อเนี่ยนับมีแคบหมูมีอีหยัง นี่ค่ะ นับกันดิ <laughs> อืม บ่ได้กินโดน บ่ได้เฮ็ดกินเองโดนนะ กระแซ่บของนับคือเก่าเหรอค่ะเพราะว่า นับสิบอกว่านับเฮ็ดบ่แซ่บก็บ่ได้เนาะ <laughs> นับก็แซ่บตามแบบนับคือเก่าเลยค่ะ ชอบหมูชอบห้อยมา แคบหมูนี่ซื้อเด้อค่ะบ่ได้เฮ็ดเอง เดี๋ยวสิว่าโอ้มานั่งทอดบ่เฮ็ดเองแต่ได้ตำซั่วเด้อค่ะเด้อ <laughs> นี่แหละค่ะมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่า เสียจาก เอฟ ซี จากหมู่พวกไป ไปไซอีหยังนั่นล่ะก็เลยอยากเว้าให้ฟังขอโทษขออภัยหลายๆบัดนี้ก็สิกลับมาคือเก่าล่ะค่ะบัดนี้ หมากกระถินพี่น้อง ต้องอ่ะ หิว ตอนนี้ก็ยังบ่บ่แม่นว่างเด้อค่ะก็ต้อง เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เก็บห้องเก็บอิหยังอยู่คือกันค่ะยากต่ออยู่คือกันก็อีกประมาณว่างเป็นอาทิตย์พุ่นล่ะค่ะส่วนนับสิว่างได้พักได้ผ่อนนี่เพราะว่านับต้องเก็บห้องเก็บอิหยังของมัน มันหลายเนาะ อืมแซ่บ ตำจั่งใดนับก็แซ่บคือเก่า <laughs> ตำเองกินเอง มาตำบ่เผ็ดกับเผ็ดกินสองคำสามคำนับก็เผ็ดค่ะจักคันว่าเผ็ดนับกับบ่แซ่บคือเก่านับก็ตำเผ็ดของนับคือเก่าล่ะเผ็ดทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ หมุนแล้วก็ยังสิบ่อยากขึ้นอยู่ เพื่อนๆก็นอนถ่าอยู่บ้านเด้อนับสิพยายาม หลังจากที่บ่ได้พยายามโดนก็สิพยายาม ให้ครบทุกบ้านล่ะ แคบหมูแซ่บๆค่ะ แคบหมูก็มีหลายแบบเนาะจะนับมักกินแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ แบบที่มันเป็นบางๆฝอยๆบ่มีเนื้อบ่มีหยังติดเลยนับว่าบ่แซ่บ นับกินรุ่นนี้กินเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นับกินแบบนี้ค่ะรุ่นนี้เลย นับว่ามันแซ่บ อันรุ่นที่บางๆมีแต่หนังนะว่ามันเป็นยังไงบุนับแล้วแต่คนมักเนาะค่ะเนาะ มักแบบใดก็เอาแบบนั้น เอ้า นับว่านับหัวก็สิเริ่มกิน <laughs> สี่สิบนาทีแล้วมันอย่างเร็วกระดอกกระเดียว <laughs> นับเพชรคลิปย้ำไหนนับ นับเฝ้าเพิ่นอะโม่เพิ่นขนับเพชรคลิปอาหารเนี่ย คลิปนับต้องมีเป็นสิบนาทีสิบกว่านาทีขึ้นค่ะเพราะว่านับมีความรู้สึกว่าบ่รู้นับกับว่านับเพิ่งจะกินแป๊บเดียวเด้มันคือเร็วแต่ว่าคลิปไปเที่ยว นับกับว่านับอัดโดนอยู่เอ้าก็จังสิได้สองสามนาที แซ่บเหรอ <laughs> แซ่บเผ็ดตามสไตล์ กันนั่นค่ะ จำนี่แหละค่ะ มาให้เพื่อนๆ ให้ เอฟ ซี รู้ว่าหายไปใส่เสียไปใส่กลับมาแล้วค่ะ กลับมาคือเก่าแล้วก็สิมากินข้าวกินน้ำซ้ำปลาอยู่นี่แหละค่ะวนเวียนอยู่ห้องน้อยๆนี่แหละค่ะต่อจากนี้ไปบ่ได้ไปทางใดดอกสิวนอยู่แถวนี้แหละค่ะ สิได้กลับไปหาเพื่อนๆนับก็ขอบคุณนะคะช่วงที่ว่านับหายไปเพื่อนๆก็ยังมาติดตามมา อีหยังนับอยู่คือเก่านะคะเนาะบ่ได้เสียไปใส่ เอฟ ซี ก็คือกันค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับทุกการติดตามท่านสั้นก็เอาซ้ำนี่ค่ะนับก็สิไปกิน ก็หลังไม้คือเก่าของนับเลยค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามด้วยค่ะ ที่บ่ถิ่มนับ เฮ็ดให้นับได้ผ่านกฎเอ่อนับกับผ่านกฎมาแล้ว แต่ว่านับก็ยังบ่ทันได้ซิมหรอกค่ะ นับยังบ่ทันเหรียญนับบ่ทันครบอยู่ <laughs> จังไดก็ให้กำลังใจกันต่อๆไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ